วันนี้เราชื่นพามากินทุเรียนนนท์นะครับโอ้โหต้องปีนขึ้นมาคุณดูออกกันอย่างนี้เลยทุเรียนนนท์ครับคุณอาร์มมา
โอ้โห
เช็คเลย
เดี๋ยว
ตัดเลย
ขอเช็คหน่อยนะโอ
คุณเอาลูกไหน้
ย
ทุเรียนนนท์ปกติถ้าจะกินต้องกำตังมาเท่าไหร่
ตังเป็นหมื่น
เป็นหมื่น
เป็นหมื่นถึงจะพอกินนะผมบอกเลยทุเรียนนนท์เนี่ย
แต่ทุเรียนนนท์วันนี้คุณมีตังค์เท่าไหร่
ผมมีอยู่500ได้ไหมพี่เอิร์ธวันนี้
คุณตัดเลยฟัง
แก่แล้วอันนี้แก่แล้ว
ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ลูกใกล้ๆคอนี้
ลูกนี้ลูกนี้
ได้นะ
ลูกนี้ก็ได้
ได้ ลูกนี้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 
ลูกนี้ก็ได้แต่ตังค์ในกระเป๋าผมไม่ได้อะเลย
คุณดูลูกนู้น ติดดินเลยอ่ะ เม็ดในยายปางแล้วมีนี่ครับ
โอ้โห
อุ้ย
ลูกนี้
หมอนทองโอ้โหไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคืออะไร
สีเหลืองทองแบบนี้ก็หมอนทองแน่ๆแล้วครับพี่เอิร์ธ
แล้วตัดแบบแก่มาก
โอ้โห
สุดยอดมาชิมทุเรียนนนท์กันมาครับงบเท่าไหร่
ผมมีงบอยู่500พี่เอิร์ธ
งบ 500คุณไปปลายกิ้งเลย
โอ้โห
คุณไปดูเป็ดเลย
พอมีลุ้นไหมเนี่ยมีหวังที่จะได้กินทุเรียนนนท์ไหม 500เนี่ย
คุณต้องเป็ด คุณ นี่
โอเค
คุณเปิดดูเลย
โอ้โห
หุย
เสียงได้แล้วพี่เอิร์ธ
ได้แล้วครับแล้วดูรูปดิดูรูปเป็นรูปอะไร
เสียงได้แล้วว่ะ รู้หัวใจเลยอะครับนะ
เอา
รู้หัวใจ
ตัดเลยบรรยากาศสดๆนะครับใครเข้ามาหัวใจให้เอิร์ธอาร์มหน่อยนะครับ
เอา นะ
บอกทีว่าชอบกินทุเรียนไหมจากจังหวัดอะไรตัดเลย
โอ้โห
โอม เดี๋ยวปีนก่อน
ขออีกลูกขออีกลูกปีนไปถ่ายเบิร์ดปีนขึ้นไปก่อน
ปีนก่อนปีนก่อน ปีน วิ
ปีนไป
เป็นการกินทุเรียนที่โอ้โหต้นสูงมาก
ปีนไป
อ่ะคุณสวัสดีเจ้าของครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของเขาบอกว่าเล่นอะไรกันตรงนี้เอาไหม
ฮะ ลูกนี้เอาเดี๋ยวพี่เอิร์ธจ่ายนะ <laughs> ลูกนี้ผมเอาเดี๋ยวพี่เอิร์ธจ่ายนี่เลยนะ
ไอ้ติดติงไว้ใช่ลง
ถ่ายเลยนะ
ไม่ต้องค่อยๆค่อยๆลงนะลุงเนี่ยครับ
ผมเอามือประคองไว้เลย
มาปึ้ง
ชึบโอ้โห
มาดูกันครับทุเรียนนนท์
สวยสวย สวยเลยนี่
ชื่อพันธุ์อะไร
อ่ะโชว์เขาหน่อยโชว์หน่อยอ่ะพี่เอิร์ธ
นะครับ กิโลเท่าไหร่ครับ
นี่
กิโลหนึ่งเขาประชุมกันที่อบจ.เมื่อ2 วันให้กำหนดราคา 1,300 ถึง 1,500 ครับมาหาลุงได้ไม่มีเงินผ่อนได้
อ้าว ผ่อนกันแล้วนะ
เอาไปอีกลูกหนึ่งเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าทั่วจังหวัดนนท์ไม่มีใครมีแล้ว
โอ้
โอ้โห
ย
รออะไรนะ
สวัสดีลุงรักครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับคุณเอิร์ธคุณอาร์มสวัสดีครับ
สวนลุงรักทุเรียนนนท์
ครับ
วันนี้จะมาชิมทุเรียนนนท์นะครับวันนี้มีอะไรบ้างคุณชูเลย
อันนี้
อันนี้คือหมอนทองครับ
หมอนทอง นี่
ตัดแก่ด้วยแล้วเป็นลูกแรกของจังหวัดนนท์ของสวนเลยเพราะดอกบานต้นมกรา
กิน
อ๋อ
อ๋อนี่คือลูกแรกเลย
ใช่
หมอนทองลูกแรก
โอ้โห
เพราะที่ลูกค้าจะสามารถ ซื้อได้ก็จะต้องเป็นปลายเดือนพฤษภา
โอ้
นี่เราได้กินก้อนไข่เลยพี่เอิร์ธ
ย
ลูกแรกเลย
โอ้โห
โอ้ยแล้วนี่ครับเม็ดในยายปรางแต่อันนี้ผมซื้อให้คุณอาร์ม
ยอด โอ้โห
อาร์มจะได้กินลูกนี้ลูกเดียว นี่เป็นลูกหัวใจอันนี้คือ
เขาเรียกเป็ดเล็ก
เป็ดเล็ก
เป็ดเล็ก พัน
เม็ดในใยปลา
เม็ดในยายปราง
ครับ
เรามาลองดูกินเป็ดเล็กเขาบอกว่าเป็ดเล็ก แต่รสชาติมันจัดจ้านนะ
ครับ
เรามาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ไปเลยครับมา
อัน นี้ผมได้แน่นอนใช่ไหมลูกนั้นอะ
อันนี้ผมให้คุณกินลูกนี้ลูกเดียว
ได้แน่นอน
โอ้โหโอเค
แล้วเดี๋ยวมีเป็ดใหญ่ให้ทานครับ
นี่เป็ดใหญ่พันธุ์อะไรครับ
พันจัน3ครับ
พันธุ์ลูกแรก ลูกแรก 1,000 กิโล 1,200 1,638 อาร์มหยิบลูกของคุณมา
โอ้โหมา ผมลูกนี้
1,638 ลูกนี้ของคุณอาร์ม
โอ้ลูกนี้
คุณบอกว่าเอาตังค์มาไหม
มีอยู่500
มาชูก่อน500ก็ไม่เอามา ลูกนี้ของคุณอาร์ม
อ่ะ
500เหรอ
500ผมมี 500
มา ลองดูครับเม็ดในยายปรางครับ
พอไหวไหม
โอ้
โอ้ได้กินนะมีทอนนะมีทอนนะ
468ได้กินมีทอน
อ่ะ
468คุณอาร์ม
โอ้โหนี่ของผมนะ
หมอนครับหมอน
ลูกนี้ผมยอมติดพันกับพี่เอิร์ธเลย
3 4 4 4มารวมกันเลย
รวมเลยนะทั้งหมดเท่าไหร่นะ
ใช่
โอ้โหเลขสวยนะ
5 5 4 4
โอ้โหเลขสวย
ได้
5 5 4 4
สี่ สี่โอ้โหเลขสวยจ้านี่ผมขออนุญาต1 ล้านผมขออะไรไหม
ขออะไร
ขออนุญาตติดพันเมย์หน่อยเลยไหม
อ๋อติดพัน โอ้โหหยิบมาเกินเป็น5 6ติ๊บไปเลยครับลุงรัก
โอ้โห
โอ้นี่ครับไปครับมาคุณจะรู้สึกว่าลูกเป็ดมันอร่อยยังไง
นะ นี่ผมอยากเห็นมานานแล้ว
มาครับ มา
เฮ้ย ลูกแค่นี้ก็มีเนื้อเหรอ
มี โอ้ย ตากล้องอึมเลยเพราะตากล้องต้องกินเม็ดใน
เนื้อสวย โอ้ยนี่ขนาดลูกเล็กนะเนี่ย โอ้โห ผม
ผมขอถ่ายรูปเขาหน่อย
นี่ลูกแค่นี้นี่ก็เนื้อขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องแย่งอ่ะ
ใช่
โอ้โหมี3 เม็ดพอดีเลยนะ
แล้วเมื่อกี้คุณดูดิคาเฟ่ทุเรียนลุงรักนะคุณมาเที่ยวถ้าคุณกินตรงนี้แล้วคุณบอกไม่อิ่มคุณก็กรรไกรตัด
นี่ไกลคล
ตัดตัดิ
ปแล้วมากินเลย
ตัดแล้วลุงรักเขาออกกิโลรอตรงนี้เลย
กิโลรอตั้งรอเลย
พร้อมกันนะ
อ่ะเปิดมา
1 2 3โอ้โห
อุ้ย สีมันสวยนะ ลูกแค่นี้ไม่น่าเชื่อว่ามันเนื้อมันจะแน่นขนาดนี้นะ
ตอนนี้ที่จะมีก็ปลายเดือนนี้จะเป็นหมอนทอง
โอ้โหถ้าหมอนทองสุด
อ๋อ
กลางเดือนนี้ก็จะมีจัน3เดี๋ยวจะแกะโชว์เนื้อให้ดู
ยอดอยู่แล้ว
นี
อ๋อนี่ ไม่ได้ปลานี่
โอ้ย อันนี้เป็นระยะที่ของคุณอาร์มกรอบนอกนุ่มใน
ใช่
ใช่
อันนี้แหละที่ผมชอบเลยกรอบนอกนุ่มใน
โอ้ย เม็ดในยายปราง
ทั้งคู่เลยนะอันนี้เป็นแบบลูกเป็ดอันนี้เป็นแบบลูกปกติ
ปกติผมเห็นเขาต้องเอาอะไรมา
มาห่อ
ห่อทำไมไม่มีอะไรมาห่อเลยอะ
ลุงแก่แล้วแต่เทคนิคเยอะ
เทคนิคเยอะ
นี่เทคนิคเยอะ
ทำยังไงอะทำยังไงครับ
ลุงปลูกมะม่วงเพื่อให้กระรอกกินมะม่วง
นี่
อ๋อให้มันกินอะไรที่มันง่ายๆไปก่อน
อันนี้
ครับ
คือเทคนิคเลย
ก็คือให้มันกินอันนี้ไป
แล้วมะม่วงพันธุ์อะไรครับลุงรัก
เป็นพันธุ์ของไต้หวันหนักยอมเสียสละให้มันกินมะม่วง
เลย
ไม่เก็บมะม่วง
สวยมากสวยมาก
ไม่เก็บมะม่วง
ไม่เก็บ
โอ้โหเยอะ
มาลองเป็ดใหญ่งั้นลองดู
เป็ดใหญ่ เดี๋ยวช่วงกลางเดือนพฤษภามี ให้ลองชิมรับประทานกัน
นี่
เอางี้พี่เอิร์ธ
ต้องจองไหมลุงรัก
ครับ
เอางี้พี่เอิร์ธวันเกิดปีนี้ผมขอไม่ขออะไรมากหรอก
เดี๋ยว <laughs> ขอ นี่คุณอามจำถึงวันเกิดปีที่แล้วได้
วันเกิดจริงยกทุเรียนให้ผม
วันเกิดอ่ะ ผมเอาทุเรียนให้คุณอามประมาณ
10 กว่าลูก 10 กว่า20
10 กว่าลูกอ่ะ
ลูก
วันเกิดคุณอาม
เออ
เอาครับ
เปลือกหนาเหมือนก้านยาวสีเหมือนชะนี
อืม
แล้วลูกเป็ดก็ค่อนข้างจะต้องเฉาะยากกว่า
ยากบอกยาก
ปกติผมให้ อุ้ย
สี
มาครับ จัน 3 นนทบุรีคุณอาร์มกินเป็นไง
หอม
มาใกล้ๆหนึ่งจัน 3 นนทบุรีสวนลุงรักครับโอ้ย
อุ้ย
อาร์ม
สีมันแบบ
โอ้ย
เหลืองอร่ามงามแท้
อาร์มมันสีแบบ โอ้ย
หอมมากอ่ะพี่เอิร์ธกลิ่นมันแบบ
โอ้ย
ผมไม่ไหวอะไรเงี้ย
มันเป็นลูกผสมของก้านยาว
ก้านยาวกับชะนีอยู่
<laughs> ผมอยากถ่ายสายตาคุณอามากแต่เราต้องถ่ายทุเรียนก่อน อุ้ย มา เนี่ยคุณอาม <laughs> ทำท่า
แทบร้องเลย
มาดูหมอนทองกัน
ยอด
ความเป็นหมอนนะอาม
อืม พี่เอิร์ธ
เนี่ย คือเนื้อมันจะแบบ ความเป็นหมอนนะครับ คือเนื้อแบบ
แล้วภูนี้ผมขอเลยพี่เอิร์ธ
ผู้ชายคนนี้รักเธอเสมอมาครับ
ซัมเมอร์ โคตรอร่อยอ่ะ
เดี๋ยว
นี่ให้กินเศษๆอยู่เมื่อกี้เนี่ยฮะ
มันติดมือคุณอามนั่งทำเงี้ย บอกอร่อยมาก
อร่อยมากขนาดกินเศษๆเมื่อกี้เนี่ยอร่อยมาก
มัน โหดูเม็ด
โอ
โหใช้ได้อะดูเนื้อคือหนา
้ย
แล้วดูสัมผัสถึงความครีมมี่เลยเห็นไหมคุณอาม
อืม
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้พี่เอิร์ธเอาไปเลยนะ
แล้วคุณดูเนื้อมันจะเป็นส้มเหมือนส้มกระดังงามาครับอย่าเพิ่งกิน <laughs> เอาเลยเอาเลย ไม่มีเป็นไง
อดใจไม่ไหวนี่เพิร์
เป็นไง
หอมมัน
อ่ะกินก่อนเดี๋ยวค่อยอธิบายไหม
แบบหวานโอเคกินก่อน
เม็ดในยายปางลูกเป็ดลงท้องครับ
นี่ขนาดลูกเลยก็เนี่ย รสชาติเข้มข้นนะ อร่อยมากพี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธมันกินเกินไปมันมีเหมือนกลิ่นดอกไม้อะไรที่ติดคอไปเลยนะ
เป็นกลิ่นดอกไม้แบบ
เออเหมือนมันกินดอกไม้ที่คอเลยอะ มันหอมอะ ติดอยู่ที่คอ
มันกินไปมัน นำหวานแล้วมันหอมแบบกลิ่นดอกไม้ที่อามบอกอะเนอะ
ใช่มันกลิ่นหอมแบบอืม
อยู่ในคอ
โอ้โหไปต่อไปเลยไหม <laughs> มันไม่พอต้องเอาไปอีกแล้วต่อเลยพี่เอิร์ธ
เม็ดในปางลงท้องครับ
พร้อมเลย กรอบมากไงเบิร์ด
นุ่มมาดีอาม
ข้าวไม่ต้องกินเลย ฟิน
เป็นระยะที่
ระยะเดียวกันไหม
คนละระยะอันนี้เป็นกรอบนอกนุ่มใน
ละเอียดของตัวเม็ดในยายปางมันเข้มเลยแล้วมันมันแล้วมันหวานแล้วความหอมที่อยู่
ใช่เข้มข้นมาก
ในปากอ่ะ
มันมี
ชัดมาก
ลงในคอเลยนะความหอมอ่ะ
นี่จ้าบเลย
โอ้โหหมอนทองพี่เอิร์ธดูเม็ดดิ
หอมหอมกำลังกิน
ดูหมอนทองดิ เอาพี่เอิร์ธเอาฝั่งนี้ไปนะ เอาไปผมฝั่งเม็ดนะ
อาให้เขาดูหนาของหมอนทองแล้วดูเมล็ดแบบลีบมากๆแล้วดูสีที่มันเป็นละมุน คือมันเป็นทุเรียนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคนรักอ่ะหมอนทองอ่ะ ลงทองครับหมอนทองนนท์
ลืมมันแรกไปเลยผมพูดจริงนะ คือกัดเข้าไปเนี่ยมัน ฟุ้งอยู่ในปากเลยอ่ะ
เอาก่อน
อันนี้อร่อยอร่อยมาก ทุเรียนนนท์ลูกแรก
ใครวะ
กู
คุณดูเนื้อไส้ ฟองพองแล้วก็ฟูมันเหมือนที่ลุงรักบอกคือมันระยะนุ่มละลายในปาก
แล้วเปลือกบางมากเลยเนาะ
แล้วกินไป ผมบอกให้เลยว่า พอมันปุ๊บแล้วมันหวานแบบพุ่งมามันกลายเป็นความที่มันเข้มข้นมากๆแล้วเรารู้สึกว่ามัน
ข้นมากมันคือ
ใช้คำว่าฟินละลาย เป็นหมอนทองที่ผมกินแล้วอร่อยที่สุด
เนี่ยครั้งนี้อร่อยสุดแล้วหมอนทอง
คนละครึ่ง
อีกโอ้โหได้ไม่ปฏิเสธเลย
เนื้อคือหนามากๆเนื้อเยอะจันสามเนื้อเยอะมากมาครับจันสามลงท้องครับ
เนื้อเยอะนะ อันนี้ ก็คือถ้ากินอันนี้ก่อนอ่ะ กบรสอันอื่นหมดเลยมันเข้มข้นจริง
ที่สุด
จันสามเข้มข้นสุดอ่ะ รสเข้มข้นจริง
มันมีกลิ่นที่ เอกลักษณ์ออกมา
ใช่
เหมือนความเข้มข้นที่มันเป็นมันนำหวานเนื้อละเอียด
ใช่เข้มข้น
เนื้อละมุนเนื้อแบบ ครีมจันสามคือ
ขโมยกินไปหน่อยแล้วอร่อย
อ้าวลุงรัก
เห็นไม่กินกันนะ
ลุงรัก ผมจ่ายตังค์แล้ว
ขโมยกินไปหน่อยด้วย
กินนะต้องขโมยกิน
คือวันนี้ผมเลือกไม่ถูกสักอย่าง
คืออร่อยหมดเลยแต่อร่อยคนละแบบ
มีไหมจันสามเอกลักษณ์จริงๆจันสามนี่
ใช่วันนี้ผมก็จะรัก
ผมกินลุงรักมา2 ปีแล้วจันสาม
ครับ
ปีนี้อร่อยกว่าปีที่แล้วลุงรัก
อร่อยกว่าเพราะลุงเก่งขึ้น
มันเข้มข้น
นี
นี่
ทำให้ทุเรียนอร่อยขึ้นได้
ใช่ไหมว่าผมมาอุดหนุนเนี่ยรอบนี้ผมโทรมาหาลุงรักเองลุงรักมีไหมผมมาจองก้านยาลุงรัก ลุงรักมันมีอยู่3 ลูก จันสามอีกสักหนึ่งทีลงท้องครับ
จะไป
โหยจันสามเม็ดตายนะครับคุณดูเม็ดรีบแบบ โหยดูให้ลุงรักดูลุงรักดิ
คือเป็ดเนี่ยไม่หากินกันง่ายๆ
โหที่สุดแล้วจันสามจันสามลงท้องครับ
เข้มข้นจัดผมบอกเลยเข้มข้นมาก
คุณอ่านนะ
ลุงเนี่ย ฟินที่สุดก็คือจันสาม
เนี่ยเงินผมเลย
เพราะมันเป็นความมองเห็นที่มหัศจรรย์ที่ว่าที่จันทร์สีเหลืองมาปลูกที่นนท์เนี่ย สีอย่างกับ
สีส้มเลยแล้ว
ไข่เป็ดสีแดง
สีเหมือน
อร่อยคนละแบบ
ผมอยากจะพูดว่าสดชื่น
ร่อยหลี
รอยอีหลีอยู่ที่เพจอะไร
ลอยผีที่เพจลอยหลีครับผม
<laughs> ไปติดตามน้องชายผมได้ที่เพจหน่อยอีหลีนะครับ
ครับครับผม
เดี๋ยวผมจะให้ลุงรักฝากร้านแล้วเพราะว่ามืด
มืดแล้ว
อยากได้ราคาเท่านี้เท่านี้ มาสารภาพเดี๋ยวลุงจะ ลดโทษให้
<laughs> อยากกินมายังไงครับลุงรักครับ
หมายถึงว่าดูใน Google ปักหมุดสวนทุเรียนลุงรักได้
ครับ
หรือจะโทรมาหาลุงเดี๋ยวลุงทำไลน์แล้วปักหมุดไปให้
ทุก
081
ครับ
867
ครับ
0001
เอาอีกทีครับลุงรักขอทวนครับ
เบอร์โทรศัพท์ลุง 081 867 0001
มีทุเรียนอะไรจำหน่ายบ้างครับตอนนี้ลุงรัก
ตอนนี้เนี่ยลูกค้าที่จะได้ทานคือจันสาม
หูย
ประมาณ 15 พฤษภา
ได้กินของอร่อยด้วย
สุดยอด
ของอร่อย 15 พฤษภา มีประมาณไม่เกิน100 ลูกแล้วก็มีหมอนทองประมาณ200
โอ้โห
ลูก
ทันไหมผม
หมอนทองสิ้นเดือนพฤษภาครับ
ใครอยากกินต้องรีบนะ
โทรมาได้24 ชั่วโมงลูกเมียไม่มีจะเปิดประตูรอ
<laughs>
ติดตามที่เพจสวนทุเรียนลุงรักได้เลยครับ
ไป search คำว่าสวน
มีอะไรแปลกใหม่จะลงไปให้ดูครับ
นี่